สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พาพี่หาญออกมากินหญ้า หญ้าเขียวอยู่จ้าตรงนี้ เมื่อก่อนจะเป็นคลองน้ำ บัดนี้น้ำมันแห้ง หญ้าใส่ ให้พี่หาญเพิ่นมากิน จริงๆเพิ่นก็ออกมากินผู้เดียวได้เดะ ยังเพิ่นบ่มา หญ้างามงามก็เลือกกินซั้น บักหล้ากินเลย บ่ต้องฟ้าว หญ้างามงามก็กินแหน่แหม สิสิเลือกกินหยัง มันสิได้ใหญ่ หน้าแล้ง แห้งแล้งไปหมดซุอย่างจ้ะ อื้อ เพิ่นฟ้าวกินใหญ่เลยน่ะ อืม บ่มีไผได้กินคือบักหล้าเดะนี่ บักหล้าได้มากินผู้เดียวนี่ กินกินหลายหลาย กินโชว์ กินโชว์ให้แม่แม่เบิ่ง เพิ่นระแวงหมาจ้ะ เผลอบ่ได้เลยจ้ะนี่ กัดขาเพิ่นแหม เล่นนำกันไปนำกันมากัดขาพี่หาญเฉย พากันรุมเพิ่นแหม สามตัวรุมหนึ่ง ถ้ามี อั่น ตัวหนึ่งนี่พี่หาญบ่ย้านเด้อ พี่หาญสู้ ถ้ารุมกันสามตัวนี่พี่หาญแล่นหนีหางจุกตูด สู้บ่ได้ กินกินหญ้างามงามนี่กิน นี่สินั่งเป็นหมู่อยู่นี่แหละ บ่ไปไสดอก กินให้มันหมดน่ะแหม กินคำใหญ่ใหญ่ หรือสิให้กินให้เบิ่งว่ากินจั่งใด หือ เออ ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญมาสอนกินบ่ฮึ ล้าวกินล้าวกินเลย เออ กินคำใหญ่ใหญ่จั่งซั้นล่ะ เออ จั่งซั้นล่ะ จั่งซั้นล่ะ โอ๊ย มักญ้องเว้ย เออ จั่งซั้นล่ะ ล้าวกินล้าวกินเดี๋ยวคนมาแย่งเดะ อืม กินกินกินคำใหญ่ใหญ่สิได้อิ่ม แดดก็แฮ่งร้อนแหน่ ก่อนหน้านั้นเพิ่นก็อาบน้ำมาแล้วจ้ะ เพิ่นเอาน้ำราดให้แล้ว อืม บักหล้าสิได้เป็นหนุ่มเดะ จักหน่อยก็อยากมีผู้สาวซั้นตั่ว เป็นหนุ่มแล้วนี่ ก็สิลืมยายเดะ สิมีผู้สาวแล้วสิไปติดผู้สาวแล้วบ่ติดยายแล้วเดะบัดนี้ เอ้า หม้องนี้ก็ยังหลายอยู่ หนีไปแล้ว ไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อพี่หาญ เข้าร่มก่อนเด้อ แดดร้อนแหม อันนี้ก็ป่ามันยายจ้ะ ต้องกั้นไว้ เดี๋ยวพี่หาญเข้า พี่หาญ พี่หาญมาพี้เด้อ มานี่เด้อ เข้าร่มก่อน ร้อน เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง ซูมได้ส่ำใดน้อ เอ้ย แหลมเลย เออ กินอยู่หั้นเด้อ เดี๋ยวสินั่งท่าอยู่ในร่ม มื้อนี้บ่มีลมจ้ะ แดดร้อนแรง ร้อนว่าร้อนคัก พู้นน่ะเพิ่นมาแล้วพู้น กินหญ้าก่อน กินหญ้าก่อน อย่าฟ้าวย่างมากินหญ้าก่อน นั่นตั่ว คันคนบ่อยู่คือสิอยู่ล่ะ คนหนีก็หนีนำคน จักว่าเป็นจั่งใด ย้านผีหรือว่าจั่งใดฮึ หญ้างามงามก็บ่อยู่กิน มาแล้วมาแล้ว <laughs> ไปไส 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 กินกินหญ้าเถอะเฮ้อ ไปไสล่ะ หาพี่ก้าวติ พี่ก้าว ไปหาพี่ก้าวติ เบิ่งเพิ่นเบิ่ง เพิ่นเห็นอิหยัง อ๋อให้กินหญ้า มีพรานป่ามา <laughs> พี่หาญเหลียวเบิ่ง เอ้ยสงสัยแบบผู้ใดว้าผู้ใดว้าติ มีบ่ ไปทางพู้นมีบ่ <laughs> สงสัย สงสัย มองด้วยความสงสัย อ้าวอ้าว มาหาคนซะงั้น โอ้ โอ้ เพิ่นตื่นมา โอ๊ย พี่เมย์คะ หาเหี่ยวไปทั่ว ไปไปไปกินหญ้าไป <laughs> เพิ่นตื่นมา ขี้ตื่นขี้ตกใจ พู้นน่ะหญ้างามงามไปกินไป โอ้ พระเจ้าช่วย โอ้ my god มาหาเห็นดินเห็นหยังอยู่นี่ หญ้างามงามก็บ่ไปกิน คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า